มาครับวันนี้ชุดใหญ่ครับชุดนี้ก็ถือว่าหายไปนานมากครับผมครับก็เพิ่งมีเวลามารีวิวครับชุดนี้ครับผมครับชุดนี้เป็นชุดแรกที่ผมจัดชุดเครื่องเสียงเอกซาวมาเลยนะครับตั้งแต่สมัยสาขาหนึ่งครับมาสาขาสองครับชุดนี้แต่ก่อนเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สมัยแต่ก่อนครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าหลายคนมีไว้ที่บ้านแน่นอนครับผมครับชุดนี้ทำไมผมถึงว่าคุ้มหนึ่งละในชุดมีครบทุกอย่างในตัวครับอันนี้เขาเรียกว่าชุด rack เห็นไหมครับใครใช้เป็นเนี่ย rack ตัวนี้ช่วยท่านได้ rack ตัวนี้ช่วยอะไรครับอุปกรณ์ทุกตัวครับอยู่ใน rack ทั้งหมดครับแค่เสียบสายลำโพงเข้ากับสายไฟเข้าก็ดังแล้วเห็นไหมครับนี่ถือว่าง่ายมากมีชุด rack ครับผมครับในชุดมีอะไรอีกครับผม Power เอ บี แปดร้อย ตัวนี้เป็น power สไตล์หม้อแปลงครับแล้วก็เป็น power Class เอ บี นะครับตัวนี้ครับใครต้องการเสียงแบบโบราณโบราณแบบธรรมชาติครับแนะนำเลยครับ Class เอ บี ถือว่าจบแต่แลกมาด้วยความหนักนะครับผมนี่คือส่วนที่แลกมาครับผมครับ cross ผมก็ให้เป็นตัวสามทางเลยครับทำไมได้ตัวสามทางครับเพราะว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยลูกค้าเล่นเบสกลางแหลมเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นสามทางได้เลยเพราะว่าราคามันเหลี่ยมกันไปเยอะครับผมครับไมค์ลอยครับเนี่ยแต่ก่อนไมค์ลอยเนี่ยได้ไปด้วยหนึ่งเครื่องทีนี้ไมค์ลอยสมัยนี้ได้กระเป๋าไปด้วยครับผมหนึ่งกระเป๋าเกมบอลนะครับได้ไปด้วยครับใส่ของเก็บอุปกรณ์เก็บไมค์ได้ด้วยครับสำหรับตัวเนี้ยได้ไปด้วยเลยครับผมครับปลั๊กไฟเห็นไหมครับปลั๊กไฟก็ให้เป็นตัวมีหน้าจอไปครับตัวมีหน้าจอนี่ช่วยอะไรครับผมครับบางคนอยากเอาไปเสริมสร้างคลิปอยากขึ้นรถแห่อยากต่อเครื่องปั่นเนี่ยปลั๊กไฟตัวนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยได้เลยครับจะบอกเฮิร์ตบอกโวลต์ทั้งหมดเลยนะครับผมครับแล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่า เสียบวันนี้หรือไปงานเนี้ยเครื่องเสียงก็ดังดีไหมเครื่องเสียงดังก็ดีไหมครับตัวนี้บ่งบอกเลยครับผมครับเช่นโวลต์ข้างบนครับสองร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยเครื่องเสียงดังดีแน่นอนครับแต่ถ้าข้างบนเหลือสองร้อยสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยเปิดยังไงก็ไม่ดังครับผมครับดังแต่ในในระยะแค่นั้นไม่สามารถเปิดดังกันแน่นเหมือนไฟสองร้อยสิบได้ครับเห็นไหมครับเนี่ยจอนี้ก็ถือว่าช่วยอะไรมากมายครับผมครับขึ้นมาข้างบน Mix ซี เอ็กซ์ สี่สิบ ครับก็เป็นหนึ่งรุ่นที่เราเอาขายตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทมาครับ ทำไมถึงขายตัวนี้ดูแต่ละช่องครับเบสกลางแหลมถือว่าครบทุกตัวมี gain ครับมี aux สลับมอนิเตอร์บนเวทีมีเอฟเฟกต์มี pan ซ้ายขวา มี mute มีเช็คสัญญาณมีสไลด์ที่สวยงามสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมครับแล้วก็ขาออกถือว่ามีครบ อี คิว ไปด้วยหนึ่งช่องครับผมครับฟังก์ชันเอฟเฟกต์สิบหกฟังก์ชันเสียงครับเอฟเฟกต์เขาเนี่ยหวานมากสำหรับตัวนี้ครับหวานแบบชัดๆเลยสำหรับตัวนี้ครับผมสัญญาณเก็บไปครบเข้าชุด rack เลยนะครับผมครับแล้วที่ที่เด็ดมาฝั่งนี้ครับก็คือตู้ลำโพงครับผมครับตู้ลำโพงก็ได้เทอร์โบสิบแปดนิ้วไปด้วยสองใบครับข้างในเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมครับเทอร์โบเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบแนวเล่นสดครับเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ไปเลยครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็น เอ สอง ครับเป็นเสียงกลางที่สามารถแขวนได้นะครับผมแขวนได้เลยครับสำหรับนี้ซื้อบาร์แขวนกับเราไปก็สามารถแขวนได้เลยครับหรือใครอยากตั้งแบบเก้ ก็ซื้อบาร์แขวนไปหนึ่งคันครับก็สามารถตั้งแบบเก้หรูๆได้แล้วสำหรับตู้ เอ สอง ใบนี้ครับผมครับก็ถือว่าตัวเนี้ยขายคู่เอกซาวมานานแล้วสำหรับ เอ สอง นี้ครับถือว่าขายดีมากอีกหนึ่งรุ่นสำหรับตัวเนี้ยเพราะว่าเขาใช้งานได้หลายแบบเราจะแขวนก็ได้แล้วเราจะตั้งไงก็ได้แล้วก็ตู้ตัวเนี้ย ผมแบบเป็นพิเศษทั้ง network ทั้งตู้เอาง่ายๆผมทำ delay analog ใส่ตู้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมครับไปถึงก็เสียงดีเลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับไปลองมาเสียงครับผม
พ่อแม่อยู่นาให้ ที่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว ขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีหน้า มัวเมา ลิ้นขาวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึง ขาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอก